การประชุมสุดยอดความร่วมมือนานาชาติ 1 แถบ 1 เส้นทางครั้งที่ 3 ซึ่งเป็นวาระครบรอบ 10 ปีของ BRI ด้วยเพิ่งผ่านพ้นไป ซึ่งนายกรัฐมนตรีของไทยก็ได้เข้าร่วมประชุมด้วยนะครับ การเดินทางเยือนจีนของคณะผู้แทนจากไทยมีหลายเรื่องที่มีการลงลึกรายละเอียดทั้งด้านการลงทุน อุตสาหกรรม เรื่องรถไฟ การท่องเที่ยว รวมถึงความร่วมมือด้านสื่อด้วย ติดตามรายงานของคุณมณีนาถอ่อนพนาครับ
以经济走廊
เวทีการประชุมระดับนานาชาติ BRF หรือ
为引领，
Belt and Road Forum for International Cooperation
以 大通道和信息高速公路
หรือการประชุมความร่วมมือระดับนานาชาติ
为骨架，
1 แถบ 1 เส้นทางครั้งที่
以铁路、
3 ที่จัดขึ้นณกรุงปักกิ่งประเทศจีน
公路
โดยมีผู้นำรัฐบาลประเทศต่างๆ ผู้แทนองค์กรระหว่างประเทศกว่า 130 แห่งเข้าร่วม
共建“ 一带一路”，
เพื่อลงลึกความร่วมมือระหว่างภูมิภาค
坚持共跨越不同文明、
โอกาสนี้ ทางรัฐบาลไทย
文化、
ยังได้เข้าร่วมการประชุมเพื่อความร่วมมือแบบทวิภาคี
社会制度发展阶段差异。
และในระดับภูมิภาค โดยมีนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีของจีน ได้พบปะกับนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีของไทย เพื่อหารือร่วมกันพัฒนาเพิ่มมิติความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เช่น ความร่วมมือการเร่งสร้างระบบคมนาคมเชื่อมจีน ลาว ไทย เศรษฐกิจดิจิทัล การพัฒนาแบบสีเขียว พลังงานใหม่ การแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชน การปราบปรามอาชญากรรมข้ามพรมแดน รวมถึงการหารือด้านความมั่นคงด้วย โดยจีนย้ำที่จะกระชับความร่วมมือกับไทยในกรอบพหุภาคี รวมถึงสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน
In Thailand
นายกรัฐมนตรีของ ไทย
want to learn.
ยังพบปะกับนายหลี่
Our policy on One China policy remains
เฉียง นายกรัฐมนตรีของจีน และนายจ้าวเลอจี้
firm and unchanged.
ประธาน สภาประชาชนแห่งชาติจีน
Taiwan is an inalienable part of China.
หารือทวิภาคี ดำเนินการตามแผนความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยจีน
We respect China's national interest.
ขับเคลื่อนระเบียงเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคและอนุภูมิภาค เช่น กรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิระวดีเจ้าพระยาแม่โขง กรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้าง หรือ MLC ขณะเดียวกันทางรัฐบาลไทยยังส่งเสริมความร่วมมือระหว่างททท.หรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับพันธมิตรชั้นนำของจีน 8 ราย เนื่องจากพันธมิตรเหล่านี้ได้ครอบคลุมถึง Consumer Journey ในกลุ่มผู้บริโภคชาวจีน ให้รับรู้การเดินทางไปไทย ประชาสัมพันธ์ และกระตุ้นการท่องเที่ยวในไทย ให้เข้าถึงชาวจีนเพิ่มมากขึ้น ขณะเดียวกันยังลงลึกการยกระดับการลงทุนในไทย ในงาน Thailand China Investment Forum ขณะที่ความร่วมมือด้านสื่อไทยจีนยังคงลงลึกอย่างเข้มข้น เล็งอัปเกรดการสื่อสารในยุคดิจิทัล เพื่อเชื่อมโยงครอบคลุมไปทั่วโลก ผู้แทนหน่วยงานสื่อภาครัฐของไทย ยังเยี่ยมชมสถานีโทรทัศน์ระหว่างประเทศของจีน หรือ CGTN ซึ่งเป็นหน่วยสื่อภายใต้กลุ่มสื่อแห่งชาติจีน China Media Group หรือ CMG โดยมีนายอันเสี่ยวอยู่ ผู้อำนวยการของ CMG ศูนย์เอเชียแอฟริกา นางหานซี ผอ.ภาคภาษาไทย รวมถึงคณะสื่อจาก CMG ให้การต้อนรับ เพื่อชมการทำงานของสื่อจีน ที่ใช้ระบบเทคโนโลยีการผลิต และการออกอากาศที่ทันสมัยไปทั่วโลก ทั้งการใช้ AI AR VR เผยแพร่สู่ 180 ประเทศทั่วโลก 68 ภาษา คุณผู้ชมคะ ในวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ทางคุณพวงเพชรชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ร่วมลงนาม MOU ความร่วมมือกับทางผู้แทนสื่อจีน ซึ่งก็คือนายเซิ่งไหสงค่ะ ผู้อำนวยการของ China Media Group นะคะ เป็นการลงลึกความร่วมมือระหว่างหน่วยงานสื่อภาครัฐของจีนและไทย โดยมีนายกรัฐมนตรีของทั้งสองฝ่ายนั้นเป็นสักขีพยาน ในการลงนามที่อาคารรับรองเรือนเตี้ยวหยูไถกรุงปักกิ่งด้วยค่ะโอกาสนี้ค่ะดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับทางคุณพวงเพชรชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับทาง CMG ภาคภาษาไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่ปักกิ่งประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องถามท่านเลยนะคะว่าในช่วงที่มีการประชุม BRF ในครั้งที่ 3 ที่กรุงปักกิ่งในครั้งนี้ค่ะ ทางผู้แทนของทางรัฐบาลไทยโดยเฉพาะด้านสื่อสารมวลชนเอง ก็ได้มีโอกาสเซ็น MOU กับทางผู้แทน CMG ด้วยนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียนถามท่านนะคะว่าในการเซ็น MOU ความร่วมมือในครั้งนี้ เรามีรถแมพแนวทางยังไงบ้างคะ
ค่ะก็คือเมื่อก่อนเรามีการเซ็นกับ CRI อยู่แล้วนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นการที่มาต่อเนื่องมา revise MOU ใหม่นะคะ กับ CMG นะคะ China Media Group นะคะก็ซึ่งจะใหญ่ขึ้น ซึ่งท่านครอบคลุมทั้งเรดิโอด้วยทั้ง television ด้วยนะคะของทั้งสื่อทั้งท้องถิ่นด้วยทั้งทั่วโลกด้วยทั้ง global ด้วยนะคะก็ด้วยความยินดีนะคะที่เราได้เซ็น MOU กันทั้งสองประเทศ เรื่องวัตถุประสงค์ใหญ่ๆของ MOU ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวนะคะเรื่องหรือวิกฤตการบ้านเมือง วิกฤตของประเทศหรือว่าทั่วโลกนะคะหรือว่าของจีนกับไทยแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรม ความเป็นอยู่การศึกษาเรื่องท่องเที่ยวนะคะที่เรื่องสำคัญ แล้วก็ในเรื่องการค้าขายกันทำมาทางธุรกิจด้วย เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนข่าวสารที่อัปเดตมากขึ้นแล้วก็รวดเร็วทันสมัยขึ้นค่ะ เรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยน บุคลากรทางการสื่อสาร เหมือนกับมีการเชิญไปมาในเรื่องของการทำข่าวด้วยนะคะว่ามาทำข่าวให้ความสะดวกกันทั้งสองฝ่าย ดูแลกันในเรื่องของสื่อต่างๆ ที่เราได้ทำร่วมกันค่ะ ในเรื่องที่ 3 ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาคนนะคะ มีการพัฒนาร่วมกัน เรื่องสุดท้ายก็คือในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ ก็เราจะมีเทคนิคอะไรที่ทันสมัยขึ้น เพราะทั่วโลกเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปไว เพราะฉะนั้นทุกอย่างวิธีการสื่อสาร หรืออุปกรณ์ในการสื่อสารก็จะต้องทันสมัยขึ้น ก็จะมีการแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ศึกษาร่วมกันด้วยค่ะ
ค่ะในส่วนของการให้ความรู้หรือว่า educate ประชาชนล่ะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการรู้เท่าทันป้องกันการโดนหลอกลวง
เมื่อเดือนที่แล้วนะคะไปที่เวียดนามก็มีการประชุมกันระดับอาเซียนด้วย ในเรื่องของ Fake News ว่าทำยังไงเราจะต่อต้านเรื่อง Fake News แล้วก็เรื่องของหลอกลวงออนไลน์นะคะก็ได้มีการคุยกันว่าเราต้องให้ความรู้กับประชาชน สื่อสารกับประชาชน และให้ครอบคลุมและให้ทั่วถึงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีศูนย์ให้เช็คข้อมูล ก่อนที่พวกคุณอยากจะแชร์กันหรือเอาข้อมูลไปเผยแพร่เนี่ยก็จะต้องมีการตรวจสอบให้ความรู้ก่อนว่าชัวร์ก่อนแชร์ หรือว่าให้ความรู้ในการติดต่อและสอบถามข้อมูลนั้นก่อนว่าเป็นความจริงหรือไม่ อย่างเมืองไทยก็จะมีศูนย์นะคะ เรียกว่า Anti Fake News อยู่ที่กระทรวงDE นะคะก็จะเปิดจะกดไปเข้าไปเพื่อสอบถามได้ข้อมูลที่มันจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะคะ ส่วนกรมประชาสัมพันธ์ก็จะมี Real News เหมือนกันนะคะ เป็นเว็บไซต์ให้เข้าไปตรวจสอบได้ อันนี้จะให้ประชาชนได้รับรู้ว่าเราต้องศึกษาข้อมูลนั้นก่อนที่เราจะแชร์ต่อไปค่ะ ข่าวปลอมด้วยแล้วก็ข่าวที่หลอกลวงประชาชนด้วยนะ ไม่ว่าจะหลอกลวงออนไลน์ซื้อขายบ้างลงทุนบ้างอะไรหลายๆอย่างที่มีการหลอกลวงกันทางออนไลน์ ก็จะมีตำรวจทางไซเบอร์ที่อยู่ ภายใต้ของกระทรวงดีก็จะทำหน้าที่ช่วยเหลือตรงนี้ด้วยค่ะ
เป็นเหมือนการสร้างเกราะหรือว่าทำให้ประชาชนเองเนี่ยรู้เท่าทัน
ค่ะ
ป้องกันการโดนหลอกได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ที่รู้ค่ะ
ค่ะนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของความร่วมมือในขณะนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะคะทางจีนเองก็มีโครงการ1แถบ1เส้นทางหรือว่า BRI ด้วยนะคะโปรเจกต์ที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือโปรเจกต์ในเรื่องของรถไฟจีนลาว
ถูกต้อง
ที่ลิงก์ด้านคมนาคมขนส่งจาก
คม
landlocked เป็น land link หรือแม้แต่กระทั่งข้อตกลงการค้าเสรีที่มีการร่วมมือกันกว่า 28 ประเทศด้วยนะคะเป็นการเชื่อมใจกันระหว่างประชาชนมากขึ้นในมุมมองของท่านเองนะคะมองว่าบทบาทของความร่วมมือระหว่างสื่อภาครัฐของสองประเทศเองเนี่ยจะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์แล้วก็ช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีและก็ความเข้าใจระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าเรากับจีนเนี่ยเหมือนกับเป็นพี่น้องกันมาช้านานนะคะก็ครั้งนี้ที่มาเซ็น MOU ก็มีหลายด้านนะคะด้านทางด้านเกษตรด้วยวัฒนธรรมด้วยทางสื่อสารด้วยเป็นการประชุมที่มีเซ็น MOU ทั้งหมด 6 ฉบับนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการให้ข้อมูลในเรื่องของสิ่งที่เป็นความจริงและก็รวดเร็วนะคะแล้วก็ความถูกต้องแม่นยำให้เชื่อถือได้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดซึ่ง จะทำให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นดีขึ้นเพราะฉะนั้นบางทีมันจะมีเรื่องการโจมตีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลนะคะหรือว่าในวงกว้างกว่าบุคคลทั่วๆไปก็จะต้องมีการตรวจสอบเพราะว่ามันทำให้เสียหายไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือภาครัฐต่างๆก็จะต้องมีการตรวจสอบและป้องกันก็จะทำให้คนเชื่อถือและความสัมพันธ์ของเราก็จะดีกันขึ้นนะคะ
แล้วในส่วนของบทบาทการส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศของเราล่ะคะตรงนี้สื่อจะมีหน้าที่หรือว่าช่วยผลักดันยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วมันมีหลายโครงการนะในเรื่องของวัฒนธรรมการศึกษาร่วมกันนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญการท่องเที่ยวนะคะอันนี้เราเน้นมากเลยที่อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวจีนค่ะก็ซึ่งมีตัวเลขเยอะแล้วมีฟรีวีซ่าที่เรามีโครงการด้วยก็ ส่งเสริมให้เรามีความสัมพันธ์กันแน่นแฟ้นขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือการสื่อสารให้รู้ว่าเมืองไทยนั้นมีอะไรบ้างไปท่องเที่ยวยังไงจีนมีสถานที่ท่องเที่ยวยังไงที่เราจะแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของความสัมพันธ์ให้แนบแน่นขึ้นนะคะ
ค่ะอย่างน้อยก็เป็นการเปิดมุมมองให้กับประชาชนทั้งสองฝ่ายสองประเทศเองเข้าใจกันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าถ้าหากมาพูดถึงเรื่องของสถานการณ์โลกปัจจุบันเนี่ยค่ะแม้ว่าประเทศมหาอำนาจต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งอเมริกาหรือว่าจีนเองเนี่ยต่างก็มีความพยายามที่จะสร้างความร่วมมือในระดับภูมิภาคอย่างปีที่แล้วเองนะคะทางท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนก็เดินทางไปร่วมประชุมเอเปกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพด้วยซึ่งในครั้งนั้นเองนะคะทั้งจีนและก็ไทยก็ร่วมกันประกาศที่จะสร้างความร่วมมือกันเพื่อความมั่งคั่ง
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนอีกด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าในมุมมองของทางท่านรัฐมนตรีล่ะคะถ้าสถานการณ์โลกที่มีความผันผวนในปัจจุบันเองเนี่ยท่านมองว่าอะไรคือความท้าทายที่อาจจะเป็นอุปสรรคหรือว่าอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ประเทศต่างๆ ที่อยากจะร่วมมือกันเนี่ยต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ค่ะ
อย่างเรื่องปัจจุบันนะในเรื่องของ การมีสงครามหรือว่ามีการสู้รบเกิดขึ้นก็ต้องมองในภาพรวมเราก็คงไม่ได้ไปเข้าข้างในฝั่งใดนะเป็นเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่สะสมมานานนะคะ ก็อยากจะให้ ถ้าพูดคุยกันในเรื่องของการเจรจาเพราะว่าถ้ามันมีเกิดอะไรเหตุการณ์ที่รุนแรงเนี่ยมันกระทบถึงเศรษฐกิจทั่วโลกเพราะฉะนั้นทุกประเทศก็จะได้รับผลกระทบตัวนี้นะคะก็ อยากให้ทุกอย่างมันสงบขึ้นโดยเร็วค่ะ
นอกเหนือจากเรื่องสงครามล่ะคะเรา มองว่าอะไรเป็นความท้าทายสำหรับความร่วมมือโดยเฉพาะในภูมิภาคตะวันออกของเราบ้างคะ
อ๋อค่ะจริงๆแล้วเรื่องที่ท้าทายก็เรื่องการข่าวสารเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ในเรื่องของการคมนาคมเชื่อมโยงอันนี้ก็สำคัญนะคะการไปมาเรื่องธุรกิจการค้าระหว่างประเทศก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมีการติดต่อกันมากขึ้นในเชิงรุกในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจทั่วโลกเป็นแบบนี้เรื่องธุรกิจค้าขายกับต่างประเทศโดยเฉพาะจีนนะคะก็เป็นตลาดใหญ่นะคะของไทยเหมือนกันแล้วก็มีผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรนะคะแล้วในเรื่องของการคมนาคมด้วยนะคะในเรื่องของอาหาร Food for the World จีนก็ไม่ได้แพ้ใครของทางไทยก็มีโครงการเยอะ
ค่ะ ในโอกาสที่ท่านเองก็เดินทางมาร่วมการประชุมฟอรัมแล้วก็มาร่วมลงนามในครั้งนี้ และก็มีโอกาสมาเยี่ยมชมงานที่ China Media Group CMG ที่ตึก CCTV แห่งนี้ด้วยนะคะ อยากให้ท่านเล่าถึงความประทับใจ
ก็ประทับใจมากนะคะมาที่ตึกนี้CGTN นะคะคือย่อมาจาก China Global Television แล้วก็ Network เห็นความยิ่งใหญ่แล้วก็ ชื่นชมนะคะจุดแรกที่ไปก็จะไปกันที่ ห้องมอนิเตอร์ข่าวจากทั่วโลกนะคะจะมีการมอนิเตอร์ข่าวมาก็ทันสมัยมากนะส่วนที่2ก็จะไปในชั้นที่เป็นโซเชียลมีเดียนะการทำโซเชียลมีเดียแล้วก็จะไปในเรื่องของห้องส่งนะที่เป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะแล้วซึ่งห้องสุดท้ายก็จะเป็นห้องของการผลิตเป็นห้อง control ซึ่ง ทุกอันล้วนแต่ทันสมัยนะคะมีการถ่ายทอดหรือเครือข่ายไปทั้งหมด180ประเทศนะของจีนเนี่ยแล้วมีคนดูทั้งหมด600ล้านคน ซึ่งก็ รู้สึกว่าเป็นยิ่งใหญ่อยู่นะคะในการถ่ายทอดต่างๆให้คนได้รับรู้เรื่องราวของทั่วโลกนะคะไม่ใช่เฉพาะของจีนด้วยค่ะวันนี้ได้คุยกันกับทีมเหมือนกันว่าจากนี้ไปก็จะแลกเปลี่ยนในเรื่องของบุคลากรกันนะคะแล้วก็ในเรื่องเทคนิคต่างๆที่ทางจีนจะให้ apply ความรู้ให้กับพวกเราต่างคนต่างให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะคะ
ค่ะก็เข้าใจว่าเดี๋ยวในอนาคตอันใกล้นะคะเราก็จะได้เห็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานสื่อรัฐของจีนและก็ของไทยที่ลงลึกมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนด้านองค์ความรู้ข้อมูลข่าวสารบุคลากรเทคโนโลยีค่ะและก็ที่สำคัญก็คือเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างสองประเทศค่ะโอกาสนี้ทาง China Media Group ภาคภาษาไทยต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
10 ปีของโครงการที่เริ่ม1แถบ1เส้นทางหรือ BRI นั้นถือว่าไปเร็วมากนะครับ ปัจจุบันมีมากกว่า 150 ประเทศแล้วที่เข้าร่วมโครงการนี้ ซึ่งผู้คร่ำหวอดมองว่าประเทศใดที่ยังไม่เข้าร่วม ถือว่าตกขบวนไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับหนังสือรวมเล่มจับจ้องมองจีนนะครับ ถือว่ายังไม่ตกขบวน ยังสามารถขอรับได้ฟรี เพียงแค่สแกน QR Code ด้านล่างนี้ แล้วกลับมาพบกับรายการจับจ้องมองจีนได้ใหม่ทุกวันเสาร์ 14:45 น.ทางเนชั่นทีวี 22 สวัสดีครับ